สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแนนสาวลาวจ้ามื้อนี้แนนจะมาเฮ็ด ก้อยปลาค่อใหญ่เนาะนี่ เป็นโลผู้ได้นี่ค่ะสิบกว่า นี่จะซอกเก็ตมันไปแล้วครึ่งหนึง บ่เคยได้ปลาค่อใหญ่ไปดีจักเทื่อ ต้องซอกเก็ตมันออกก่อนหน่อยหนึง
กัดซาด
สิเฮ็ดก้อยแซ่บๆแล้วเนาะแต่ว่าแน่นบ่ได้ก้อยได้สิให้อีแม่ก้อย <laughs> ครัวให้อีแม่เนาะอันนี้
พูนอยากก้อยทั้งหลังอะ
เนี่ย
ในทั้งหลัง
นี่โอ้ย
อืม
ชุกได้เลย
บ่ได้ก้อยดิบได้นี่เฮ็ดเฮ็ดสุกๆเลย อ๋อ จะมาตัวใหญ่แท้เนาะ
แทกเบิ่งดูกว่าแขนบ่
กว่ากว่า ก็เป็นมือขนาดเลย นี่มันกว่า ใหญ่ซำใด ล้างเมือกมันออกก่อน บ่แพ้มันเลยตัวบักใหญ่ <laughs> ครัวกับบ่แพ้มันละนี่ อึ๊บ โอ้มีดพอกันน้อยๆเนาะ
สิแพ้ปลาอยู่ติ
หาย มันอยากเหมือนเป็นมึนๆเนาะ ครึ่ง โอ้ซีนมัน เสะผิดด้านละ ปลาค่อใหญ่ตรงซีนหลาย เฮ็ดส้มเลยเนาะ
ว่าก็ได้
นี่ทุกคนเขาได้ติดต่อออกมาแบบนี้ ซีนคำหลายเนาะ แล้วก็ชิมมาซอยแบบนี้ ตอนน้อยๆ
บ่แม่นตอนบาง
โอ้สีงามงาม เพราะว่า ซอยตอนเป๋ๆเราบอกบางๆ สีงามเท่าไรทุกคน
เบอร์สิบ่เบอร์เดือนสิบ โอ้สิเบอร์
มาเด้อพี่น้องเด้อกินก้อยปลาค่อใหญ่นำกัน
ๆยัง
<laughs> ส่วนตาเด้
ให้ล้างมือทา
จะไหน จะไหนว่าบ่ส่วน
เบอร์ไปบานเบอร์ได้จัง
ปลาเห็ดมันจุ่มเด้เนาะ
ได้มีกับท่อต้นน้ำกับบ่เสีย มันบางบางบาง
ปลาแซลมอนเลยทุกคนนี่ <laughs> เฮ็ด
ปลาแซลมอนโบสเลิง
เฮ็ดอหย่างซาชิมิ ซาชิมิปลาแซลมอน นี่ทุกคนตัวหนึ่งเนาะนี่ ได้ชำนี้ ซีนแบบอืมแบบ
โอ้โหเกือบเต็มถ้วยใหญ่
อหย่างวะ จำมันเจียวนะเด้คุยจู้ นี่บัดนี้เฮาก็สิเอาไปเฮ็ดก้อยเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดเนาะ ชงไว้
ขันโจ้
แล้วจังไปโคมันบัดนี้ บ่ว่าได้สิไปกินดิบติ
แม่ใส่มากไว้อย่างละมังนาว
เอาให้มันสะบันเลย
ให้มันแข็งบ่ อืมเวลาไปโคแล้วมันสิบ่เปื่อยเนาะ ใส่แต่มะนาวนี่บ่
แกงเกลือนั่นแหละ
อืม
ไปสิไปหากินดิบบัดสิกินด้วย
ใส่แป้งนัวลงไป แล้วก็ใส่เกลือเนาะ ขล้นขล้นขล้น
ตอนใหญ่ค่ะเลยเนาะ บัดโคค่ะ
ตีนงามงาม
พอบ่โดยเดียว พออีกแล้วก็สิบ่ได้แท้
กินก้อยป่าฝีมืออีแม่เนาะ
ใส่แน่ใส่แน่ ความคิดความคิด เก็บใบขี้หูดไปใส่ต้มหัวปลา อันทั้งลุ่มนี้มันก็บ่งามไปไหนเนาะพวกทั้งเทิงผู้หลาย มันเอาบ่ถึงเนาะทุกคนมันสูงแฮง มากมันก็หลายหลาย วันนี้เราก็สิมาปรุงเครื่องน้ำต้มหัวปลาเขาเนาะก็สิมีข่าหัวสีไข่แล้วก็ใบขี้หูด มีมะขามเนาะ ลงไปเลย อันนี้เป็นนัว ใส่เกลือลงไป โคลนโคลนให้มันเข้ากันให้มันฟดแล้วจังสิเอาหัวปลามาลงทีหลัง
มันจะได้เจ้มจน
โกนก็ตอนแรงก็ ดำดำ อย่างไข่หลังไข่ลิง
ไข่หลังไข่หลังเอ๊ะ
ไข่หลัง
เอาเอากับน้ำซีนป่ามาโคเนาะ
มันจะบชุกได้นะมักน้ำ เป็นแผ่นเป็นแผ่น
นี่เนาะผลลัพธ์มันก็สิเป็นแบบนี้ถ้าเราขันมักนาวแล้ว
เชื่อ มันเย็นสิ
แล้วก็เอามาพักไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะ
เออหอมสิสุก
ก้นหม้อนี้บอกเลยว่าใช้งานมาอย่างโชกโชน
โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันให้มันเจ้มจน
มีอย่างอีก พัดในซอยผักหอม
ปกติ
<laughs> พัดให้มัน มันหอนแห้งนะพัดให้มันเย็น
เย็นไว้ไว้
<laughs> เพื่อเพื่อจะได้กินรับอ้อยก้อยป่า
ปัดให้ ปัดให้มันหอน
เอาเย็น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 
ผัดให้มันร้อน
ถ้ามันบ่เย็นแล้วมันใช้เครื่องมันสิบ่แซ่บเนาะ
เออ มันสุดแล้ว
ที่แม่ว่าต้องใช้สูตรนี้ มันก็เย็นอยู่บ่แหละโอ
จ้า จ้าน้องเน้น
ยเย็นหน่อยเดียว
เออมันก็เย็นดีกว่า
เลขยังไงนี่ มาบัดนี้เราสิมาลงมือเลย
เลยก้อยป่า
อันนี้อีแม่ปรุงให้เรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่ใส่เครื่องหอมแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว อุ้ย
เดี๋ยวก็เป็นตัวง่ายดีกว่า
ข้าวไหม้ข้าวไหม้
นี่
ใส่เยอะๆมันถึงแซ่บ
อีพออะไรพออ้อย
มันบ่หอม
พอแล้ว เพชรลงมา
นี่เครื่องปรุง
มันมีอย่างแน่ในนี่
มีพริกมีหอมบัว แล้วก็
หอมป้อม
หอมป้อม
หอมกินไข่
หัวจีไข่ ลงไปเลย โอ้บักพริกค่ะนะ จะปลายแท้
ใส่หลายแซ่บหลาย
วัด มันหอมก้มหูไปเลย
คนให้มันเข้ากันเนาะนี่ โบมันกะสิบ่แดงเนาะเพราะเอาใส่บักเพชรดิบ
เห็นคนคว้าจริงไหม
ถ้ามันยามันเค็ม
โอ้อันหมาแมวนี่ก็ได้
เป็นช้างเลยนี่ค่ะ ยากป่าบ่
คือกินต้มปลาเนื้อ
แม่นมันเนาะ
เออ
<laughs> ตักเลยตักเลย อ๋อหน้าตาก็เป็นตะกินอยู่เด้อเห็นว่ามันบ่แดงกับเพชรได้นี่นะ
เออเป็ดเป็ดมันสีแดง
สุดยอด
มาแล้ว
นะ
เอาละ
น้ำต้มน้ำต้มอืม
อย่างโต้นมาจีนมันก็เลย
เอ้ยคือน้ำปลา
ชิมแล้วเจ้มจนแล้ว
กิน
อืม
เริ่มกินคมกินล่มเนี่ย
โอ้มีซีนหลายอยู่เด้อนี่กะ
กินแต่หวานหลายเป็นเบาหวาน
พอจีกามักลำไยคันอีโดมันได้กาน่ะ
อุ้ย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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ว่าใจ
พอพอ
แล้วเรียบร้อ
และก็พร้อมเสิร์ฟ
ย พร้อมเสิร์ฟเลย นี่พร้อมเสิร์ฟเป็นแต่แซ่บ
โอ้มีผักกับ ผักกาดแกรกผักเต่า
ผักตาวบ่
ผักหิน
ตาวบ้านนา
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมากระเสก
ผักหินนะ อากาศจ้ะ
ข้าว
ลงมือเลย
เดี๋ยวชิมไปก่อน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มีก้อยปลาค่อใหญ่ด้วยสิ
คอยพักคอยใหญ่ ใหญ่ดีอร่อยได้ล่ะ อ่ะ ผัก นี่มากระเสก
มา อือเครียด
ผูมากระเสกให้มันกัน กินเขากินข้าวไปแล้วรอบหนึ่งกินอีก
กินก็กินอี
กินก้อยบ่ข้อใหญ่ป่ะนี่
เบิ่งสิลองผักกาดแกวกนี่หึ่นเท่าใด
จวดเลย
พักกระลำนี่จ้ะ
ข้าวกระลำ
อืม
มันแย่กินบ่
อืมจวดขนาด
ล้างหนองซะ มีเสียเลย
ผักกะหล่ำบ่ได้นึ่งบ่แซ่บ
เจเกิดแล้ว
อืม
เป็นได
เฮ้ย ประกาศประกาศประกาศอย่างเนาะ
ผักกาดแกวกผักกาดตด กินแล้วมันตดใส่ปาก
เราจนจะยาก
ตัวจะยังเนาะ
กลางหินกลางหิน
อืม
เออน้อยเนาะ
อืมเพิ่นก็
ยกมาแล้วนะ
บ่กิน
อืม คือตัวบีมันครับ
ผมบ่
อืม
หวานหวานเนาะ
อืม
อ่า บ่แม่นกระดูกมีแต่ซีนเด้อ
อืม ตัวน้ำต้มนี่ก็แซ่บ
โอ้ เลยเอาละกันมันอันติดแทนกับป้าเลย
อืมอันนี้บ่ขมอ่ะพอดีแซ่บ
นี่เนาะ
อืม
ของครับ
พอดีอำล่ำ
ขมบีมันค่อย บ่มาขมนะ
ดีมันเตะ
อืมขม
บอกกัดบ่
มากนะก็ บม
โอ้ยพอเฮ็ดละวันนี้
เผ็ด
มากหนึ่งเลย
มันคือโดด
มากโดดบ่ของ
ลูก
ลูกโดดก็ห้อง
โดด
มากนะ
ลูกโดด อย่างลูกโดด
มันภาษาใด
เพชร
นักภาษาอย่าง
ของเรา
อ่ะมัน
ภาษาแท้นั้นบ่แม่
มันใช่แล้วมันมีการไม่นั่งเอาลูกโดด เอาลูกโดดเด้อ
ลูกโดด
เพชรบ่พอ ลองดูตัว
ยำเข้าไปแล้วแบบที่โคเชียงไข่แล้วหอมเนาะแซ่บ
อืมมันติดเพชรเนาะ
ลองดูมาเพชร ไม่ใหญ่เมื่อไหร่
เนาะ
ทางชื่อมันกับเพชรอะนะ
จิกัดให้มันยาเป็นวัดนี่นะให้มันจวด
ประกาศหินเด้เข้าไปนี่
อืม นี่พอดีจวด
เอาลูกโดดข่าวดำโอ้ตายแล้ว
อือหือ เจอไปคนละมากไป
บ่ไหวกินข้าวบ่อิ่ม
บัตรยาก่อนบ่
เพิ่นเลิกกินเผ็ดเรา
เลิกแล้วค่ะ เอาหน่อยนึง
พอติดมือว่ะ
อย่างน้อยนี่จับอะไรนี่เนาะ
เออกัดไหม
อือหือ
นำ ยังให้เออพักอันนี้ให้แน่
ผักตาวผักธรรมชาติ นี่เห็นบอนี้มีบงกลิ่นหอม
ไปเก็บ ไปเก็บมาใหม่ๆสดๆมันก็แซ่บอยู่ว่าพักอันนี้ชิมก่อน
อืม
แซ่บ
หอมไหม
หอม
กินยังกระเทือระบายนี่ฮะ
อืม
หอม อืมสมส้ม
ต้มหอม
อืมกัด กัดจะลิดลิดเดียวกัดเฮ็ด
นี่ก็เลย
อืม
เอาโบมใส่รถ
อืม
หนักหากินเผ็ด
อีพร ฮักเครื่องเลย
หวานเผ็ด หมักหวาน
เพิ่นละครึ่ง
พักกินแก่ฮะปักดาวแก่ฮะ
แซ่บไหมเอ่ยมันมัน
มาให้ไปเกิดบ่
อืมผักให้แซ่บ
ผักหืนห่ออีก
นี่หามากินเด้อพี่น้องพักอันนี้แซ่บ มันมันสมส้ม
มาไฟมาหรือเปล่า อยู่รถมา
อืม
ยังมองง่ายอย่างมาก
เออสิ มากก็บอกกินง่ายเป็น
อืม
เลิกกินเผือกันแล้ว
อืมสีนี่ทำหลาย แม่ไม่เสียงรถมาหรอ
อืม
มังนี่ที่เป็นอะไรบุเพชร
แม่นบ่ตัวกับไปจักกินมั้งแน่
อืม บุเพชรหรือ
พริกหยวกบ่
ลอง
มันอ่อนเจ๊
มันไม่จะเน่า มันใหญ่หามากินด้วย
กินตอนนี้หมดแล้ว
ทีมการมันหนักอยู่
ผมห้าง
มันรุนแรงบ่
อืม
มันใหม่
ชิม
อืม เผ็ดอะไรบ่เผ็ด ตัวอะไรจริง
กับบุเพชร
มันก็เอาตามาแม่
ถ้าผม อืม
รักมันพ่อบ่
กินครับแต่
แล้วมากระเทียมนี่ประเทศไทยบอก
ดันบอกว่ากินวะ
อืม
แต่จันเมาไหลนะมา แม่
มันกับพิษอ่ายบ่กินมากระเทียมเนี่ย อยากเลย
กินแล้วนะ
กินน้ำเจ้าอ่ะ
อืม
กินอ้อยไหมอ้อยในเรือนกินเบิดรถลำหนึ่ง
กินอ้อย
เป็นไง
ยาก
ถ้าเธอกินน้อยแบบยา
น้ำยอกต้องเอาน้ำบุง
ง่าย อ้อยดำ
เผ็ด
ว่ากระลำย่ำนี่คือหวานใช่ปะ
อืม
อืมใบผักกาดเจ้ามัน
แล้วก็ลำน้อย
แห้งแบบ
อากาศขันสูง
อืม มันแบบอืม
หลวงไม่พุ่น
ปลูกธรรมชาติค่ะ
บ่ขึ้นธรรมดาขมเนาะ
คือว่าวิจารณ์กับบ่มี
เอาอีกบ่นี่
มันเบิดก่อน
อ้าว
มาที่สอง
อีปอ
บริษัทมันเพชรห้าว
อืมเผ็ด
พอไปแล้วลูกด้วยบัดนี้
กินต้นมันนี่นี่นะนี่อันพาน
แต่ก่อนเท่ากินเผ็ดเผ็ด
มันหมดสะใจกินอันนี้นะเพราะ
มันบ่ได้ยำแบบ
บ่ถึกมันติ
อืม
ตอนมัน
มันน้อยเพิ่มจับอะไร
เอามาตัวนี้เอามาตัวนี้
อืมนี่ เอาไปใช้
ต้นยาว
บอกออกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อบ๊ายบาย
อืม
สบายดีเบิดทุกคน